กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องฮอลลี่ธาตุพนมค่ะ วันนี้ฮอนจะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำ YouTube ครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมากวันนี้เพราะว่ามาเล่าประสบการณ์ครั้งแรก เพราะว่าเปิด YouTube มา 7 เดือนนะคะ สร้างรายได้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเย้ แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์การเปิด YouTube ให้ฟังก่อนนะคะ เพราะว่า ทำ YouTube มา 6 เดือนฮอนทำ YouTube มา 6 เดือน เดือนที่ 7 ฮอนเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วค่ะเย้
Wow.
แต่ตอนนี้คือรอพินอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า เดือนที่ 7 ฮอนสร้างรายได้ได้เรียบร้อยแล้ว ได้ประมาณเดี๋ยวจะมาบอกท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวรอชมไปก่อนนะคะ ประสบการณ์การเปิด YouTube ครั้งแรกคือเปิดแบบงูงูปลาปลาเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย เล่นคลิปเรียว เล่น Facebook เล่นแอป อะไรแอปดำต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ แอป Facebook ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เหรียญก็สะสมน้อยมาก ผู้ติดตามน้อยมาก Facebook นะ มันก็ไม่ค่อยนำส่งเท่าไหร่ ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ ก็ ยังไม่สร้างรายได้เท่าไหร่ เปิด Facebook นะเปิดมา 1 ปีแล้ว เปิดโหมดอาชีพมา 1 ปีแล้ว Facebook นะ แต่เหรียญนะยังไม่ถึง100เหรียญเลยค่ะ แต่ YouTube นะเปิดมา 6 เดือน เดือนที่ 7 นะสร้างรายได้ได้เรียบร้อย แล้วก็ทะลุเป้า100กว่าเหรียญแล้วค่ะ เดี๋ยวจะร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะคะ เพราะว่า เอากลับมาอีกรอบนึง เปิด YouTube ครั้งแรกคือ มีคนแนะนำมีแม่ๆแนะนำบอกว่าฮอนลองเอาคลิปจากคลิปเรียวนะไปลง YouTube ดูซิ นะฮอนก็เลยเอาลงคลิปเรียวลง YouTube ตอนที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ลงไปเรื่อยเปื่อยลงไปแบบมั่วตัวไม่ได้ดูอะไรไม่ได้ฟังใครเลย ลงอย่างเดียวคือลงคลิปยาวบ้าง ลงคลิปสั้นบ้าง ส่วนมากจะไปลงคลิปสั้น แต่สำหรับคำแนะนำแม่ๆคำแนะนำจากเพื่อนๆต่างๆ ก็แนะนำมา แต่มีอยู่2คนนะคะ ที่แนะนำฮอนมีแม่แถวบ้าน1คน แล้วก็สาวอ้อธาตุพนม แนะนำเพราะว่าวันนั้นได้เข้าไปซื้อของแล้วก็ได้คุยกัน พอดีไปเห็นโล่เงินของแกนะโล่เงินของแกฮอนก็เลยอุ้ยรู้สึกแบบทำไมอ่ะเขาทำไมเขาทำได้ มีความแบบรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกยินดีกับเขาว่าเอ้ยเขาทำยังไงเขาถึงได้ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ YouTube เลยค่ะ ไม่เคยทำ YouTube เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เลยแนะนำก็เลยเขาก็เลยแนะนำมา ก็เลยลองถามเขาว่า พี่ทำยังไง พี่ทำยังไงพี่ถึงได้โล่เงินมา กี่แสน sub กี่เท่าไหร่ sub กี่หมื่น sub ถึงได้นี่มา เขาก็เลยตอบว่า ตอนที่แรกนะฮอนลงไปเลยฮอนนะลงไปเลยคลิปนะลงคลิปสั้นคลิปยาวฮอนเอาเสียงเพลงเอาอะไรใส่ได้ปกติเลย สมมติอันสำหรับคลิป short นะ ลงไปเลย แต่ตอนนี้นะฮอนไม่รู้ตอนแรกนะฮอนไม่รู้ฮอนก็ลงมั่วตัวฮอนจับทางไม่ถูกวันนี้เขาก็เลยแนะนำฮอนว่า ฮอนถนัดแบบไหนฮอนชอบแบบไหนฮอนลงแบบนั้นฮอนก็เลยกลับมาคิดว่า ตอนแรกนั้นลงมั่วไปหมดเลยลงอะไรๆก็ลงไปวันนี้ฮอนกลับมาคิดว่า เอ้าทำไมอ่ะร้านเราฮอนพอดีจะพูดถึงว่าฮอนเปิดร้านขายของฮอนเปิดร้านค้าเปิดร้านขายของชำฮอนก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับกินขนมรีวิวขนมรีวิวไอติมไอติมอันนี้อร่อยขนมอันนี้อร่อยขนมอันนี้ฮอนก็เลยรีวิวแบบคลิป short ถ้าเราไม่อยากทำคลิปยาวเราทำคลิป short นะทำคลิป short ได้นะคะผู้ติดตามเยอะด้วยคลิป short นะแนะนำนะคะคลิปยาวนี่ลงประมาณอาทิตย์ละ1คลิปก็ได้อาทิตย์ละ2คลิปถ้าให้ดีนะลงอาทิตย์ละ3คลิปนะคะลงไปเลยคลิปยาวคลิปยาว3นาที5นาที10นาที20นาทีลงไปเลยค่ะทีนี้กลับมาฮอนก็ลงไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรนะคะบางถ้าไม่มีคลิปคิดอะไรไม่ออกฮอนจะเอาคลิปจากคลิป Facebook Reel นะเอามาลงฉันก็ลงไปลงมาวันนี้พี่เขาแนะนำว่าให้จับทางให้ถูกว่าฮอนชอบอะไรฮอนทำอะไรฮอนเปิดร้านขายของเปิดร้านขายของชำอยู่แล้วฮอนก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับกินขนมรีวิวขนมแบบเนี้ยกินไอติมแบบเนี้ยลงไปกับลูกชายคือน้องไมคอนนะคะลงไปกับน้องไมคอนด้วยวันไหนถ้าน้องไมคอนไปโรงเรียนก็จะไม่ได้ลงด้วยถ้าวันไหนน้องไมคอนกลับจากโรงเรียนฮอนก็ถ่ายกับน้องไมคอนบ้างแต่ถ้าถ่ายกับเด็กเกินไปมันจะเป็นเกี่ยวกับสร้างรายได้กับเด็กสร้างอะไรนะกับเด็กน่ะมันจะรายได้เราจะน้อยรายได้เราจะน้อยคลิปเราจะได้เงินน้อยแล้วก็เราจะสร้างรายได้แบบได้น้อยอ่ะฮอนก็เลยไม่ได้สร้างรายได้เกี่ยวกับเด็กแต่ฮอนเอาน้องไมคอนมาเข้าเฟรมเข้าร่วมคลิปด้วยบางครั้งนะก็รีวิวขนมรีวิวอะไรกันไปกินด้วยกันบ้างไปตลาดกินด้วยกันแบบเนี้ยพอดีฮอนลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆผ่านกฎนะคะแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะมาต่อกันเลยค่ะเมื่อกี้นี้มีพี่เซลกะทิมาขายของนะคะก็เลยหยุดนิดหน่อยนะคะมาต่อกันเลยค่ะพอดีฮอนทำมาถึง6เดือนแล้ว6เดือนเดือนที่7ฮอนเปิดสร้างรายได้ได้ปุ๊บเดี๋ยวฮอนจะพูดให้ฟังของฮอนเป็นแบบนี้นะคะการเปิดสร้างรายได้เนาะมันจะบอกว่ามีผู้ติดตาม 1,000 การรับชมชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเนาะถ้าคลิป short อัน10ล้านวิวแต่ของฮอนนะผ่านแล้วผ่านถึง 1,000 2,000 3,000 ฮอนไปถึงที่ 5,000 นะคะ 5,000 ผู้ติดตามถึงจะกรอกข้อมูลต่างๆกรอกข้อมูลที่อยู่กรอกข้อมูลภาษีสหรัฐอเมริกากรอกข้อมูลภาษีสิงคโปร์ของฮอนจะกรอกมันจะลงมันจะส่งมาให้กรอกเรื่อยๆแต่ของฮอนอ่ะผู้ติดตามเกือบถึง 5,000 มาถึงจะให้กรอกนะคะแต่ยอดชมชั่วโมงฮอนน่ะเยอะมาก 4,000 4,000 ก็เริ่มมาแล้วแต่ส่วนมากฮอนจะไปลงคลิป short มากกว่า ฮอนมีคนยอดดูในผู้ติดตามคลิปช็อตนะถึง 10 ล้านปุ๊บ มันจะส่งการสร้างรายได้จากคลิปช็อตมาให้เราบอกว่าสมัครเลย เราก็ไปสมัครตรงนั้นนะคะ กรอกลงไปเลยค่ะ ตามที่เขาแนะนำ แต่ทีนี้ฮอนทำคนเดียว บางครั้งก็สอบถาม บางครั้งก็ถามพี่สาวอ้อธาตุพนมบ้าง แต่เขาก็มีเวลาบ้างไม่มีเวลา เขาก็ตอบดีนะคะ แต่ส่วนมากฮอนจะเข้าไปดูใน YouTube ค่ะ ฮอนจะเข้าไปศึกษาใน YouTube มากกว่า อีกคลิปหนึ่งคือคลิปของพี่ NJ Story นะคะ ฮอนก็ได้เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปในกลุ่มของเขา เขาก็แนะนำดี พี่ๆ แม่ๆ ที่อยู่ในกลุ่มก็แนะนำดีค่ะ ทีนี้การเปิดสร้างรายได้ของฮอนก็เริ่มลงทะเบียน เริ่มมีการยืนยันตัวตน รอบสุดท้ายการยืนยันตัวตน แต่ยังพินยังส่งมาไม่ได้นะคะ ของฮอนวันที่ 21 วันที่ 21 ของเดือนที่ 7 มันส่งการยืนยันตัวตนมา ฮอนได้ยืนยันตัวตนไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นบอกว่า การยืนยันตัวตนนี้มันจะให้เรากรอกชื่อกรอกบ้านเลขที่ ฮอนได้ยืนยันตัวตนไปปุ๊บ คือมันบอกว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว บัดนี้เขาจะส่งพินให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แต่เหรียญของฮอนนะ เหรียญของฮอนนะ มันวิ่งอยู่ตลอดเวลา วิ่งอยู่ทุกวัน ตั้งแต่ก่อนฮอนยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ เหรียญฮอนวิ่งอยู่ทุกวัน วันละ 1 เหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญ 4 เหรียญ ทีนี้ฮอนก็สงสัย ฮอนก็จะเข้าไปถามพี่ๆ แม่ๆ ในกลุ่มไลน์ของ NJ Story นะคะ พอดีเข้าไปถามปุ๊บ แล้วเขาก็ตอบมา พอดียอดเหรียญของเรามันครบ 10 เหรียญ มันก็จะส่งการยืนยันตัวตนมาให้เราปุ๊บ ยืนยันตัวตนปุ๊บ แล้วเขาจะส่งพินให้เรา แล้วเขาจะส่งพินมาให้เรา ทีนี้เรารออย่างเดียวเลยค่ะ รอพินอย่างเดียว ตอนนี้ฮอนยังไม่ได้พินนะคะ ฮอนรอพินไป 15 วันแล้วค่ะ รอพินไป 15 วัน เดี๋ยวพินมาฮอนจะเอามาให้ดูนะคะ เขาบอกว่ารอพิน 3 ถึง 4 สัปดาห์ ถ้ารอพินครั้งแรกยังไม่ได้ ให้ส่งยืนยันส่งคำขอพินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ฮอนก็รอพินอย่างเดียว ฮอนจะมาสรุปรายได้เดือนแรกที่ได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ พอดีมันจะตัดของฮอนนะคะ ตัดของฮอนเหลือ 186 เหรียญ ไม่รู้เพราะอะไร มันตัดเพราะอะไร เพราะว่ามันบอกว่าตัดแล้วก็หักภาษี ณ ที่จ่ายเรียบร้อย รอรับเงินวันที่ 21 เป็นต้นไป ทีนี้ถ้าแต่เหรียญของฮอนนะ 250 กว่าเหรียญ แต่อีก 50 กว่าเหรียญมันจะยกมาอีกเดือนหน้านะคะ เพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะ มันก็ยกมาอีกเดือนหน้า แต่มันตัดของฮอนนะเดือนนี้นะ มันตัดของฮอนเหลือ 186 เหรียญ แต่ฮอนยังไม่ได้พิน ฮอนรอรับพินอย่างเดียวเลย ถ้ายืนยันพินปุ๊บ แล้วเขาจะให้ฮอนกรอกเพิ่มบัญชีรับรายได้ของ YouTube เดี๋ยวฮอนก็จะกรอกบัญชี ใส่พินแล้วกรอกบัญชี ลุ้นพินอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย